ขออยู่ในใจพี่น้องคือเก่าครับสำหรับเบอร์นี้ลูกหลานพี่น้องจากเพื่อนโกสุมนอ
ไกลส่ำใด ใจก็อยู่กับเจ้าใส่กลอนหัวใจเด้อสาวอย่าสิแบ่ง ให้ไผ อ้ายทำงานเก็บเงินอยู่บนถนนเมืองใหญ่ อ้ายขอสัญญาไว้ หัวใจของอ้ายมอบให้แต่เจ้า อ้ายโทรมาหา ใจบอกว่าคิดฮอดอ้ายเลยแลกเปลี่ยนมาหยอดโทรมาถามข่าวคราว บ่ทันได้ซื้อมือถืออดออมเก็บเงิน แต่งเจ้า สู้ทนทำงานคำเศร้าถ้าอ้ายจักข้าวเด้อ เอวบาง เงินสิหมดแล้ว เมื่อหน้าสิโทรมา ไหม ก่อนจะวางสายฟังคำสุดท้ายเด้อน้องนา ว่าคิดฮอดคิดฮอดสุบาทยามผ่านตู้โทรศัพท์ริมทางไปฮอดน้องนางที่บ้านนา อยู่ไกลปานใด ใจเพียงที่นี่คือเก่าย่างไปเหตุงานทุกก้าวใจรักเจ้า แก้วตา ถ้าอายแน่เด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวมา หัวใจน้องลาอายขอนำจองเด้อ สวัสดีครับผม ลืมตั้มแล้วไปน้อ นอ กระจุกกระจักแน่จักหน่อยหัวเข้าว่าดีครับผม เงินสิหมดแล้ว เมื่อหน้าสิโทรมา ไหมก่อนจะวางสายฟังคำสุดท้ายเด้อน้องนา ว่าคิดฮอดคิดฮอดสุบานยางผ่านตู้โทรศัพท์ทิ้งทางไปหอดน้องนางที่บ้านนา อยู่ไกลปานใด ใจเที่ยงที่คือเก่ายามไปเหตุการณ์ทุกดาวคิดฮอดแต่เจ้าแก้วตา ถ้าอายแน่เด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวพาหัวใจน้องลาอายขอนั่งจองเด้อ คุณแม่สวัสดีครับขอบคุณแม่ครูด้วยนะครับผม พี่พลอยใส่แม่ให้เห็นยัง ให้เห็นยังแม่ ขอบคุณครับ ครับ ให้เห็นยังคุณแม่คนพวงงามมันจะมาให้ให้ลูกเบิ่ง ใส่พ่อหนังใส่ก่อนแม่ กับน้องก็ใส่ค่ะ โอ้ครับ
ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม อย่าว่าลูกเว้าดูเด้อบ่ บ่ได้พ่อกันโดนเนอกกันเลยเว้าซื้อๆครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมอีกว่าเก้มือก็จะ มีเศรษฐีตัว ถึกเลขถึกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ ตั้มต้องรักก็ขอเป็นลูกเป็นหลานของพ่อแม่พี่น้องสู้ปู่สุคนโอ้ขอบคุณครับผม คุณพ่อฝากด้วยนะครับ อ่ะมาแม่สองแม่เลยใช่ไหมครับอ่ะทุกคนนั่งครับว่าได้บ่ได้เขาสิลุกได้บ่บัดนี้ <laughs> ใช่ไหมครับอ่า ครับ ขอบคุณคุณแม่จาก ประเทศอเมริกาแล้วก็จากทุกๆด้านทุกๆคนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากซื้อฝากเสียงฝาก ตั้มต้องรักเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องสู้ผู้สุคนเล่าบันนี้ก็ขอฝากชื่อเสียงประถมบันเทิงศิลป์บ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอกว่าสิเป็นหนาไม้หนาเก่านะครับผมฝากไว้กันแล้วกันครับมื้อนี้ตามาสนิทกันดีใจแล้วเสียหายแล้วอันนี้เอา ไม่ได้พาตำไห้จะร้องเพลงอีกได้อีกบ่ เอาไปทางคุณเพื่อนนะครับโอ้โอ้ย
เอา ครับ
จับไปขึ้นนะพ่อ จะพาเด้ออาจารย์นักมนตรีเอ้ยเด้อให้ลูก
ยังไม่สมบูรณ์แต่ใจจะเต็มร้อยอยากมาพี่น้อง
ครับ ครับ ป้าเออจำจำได้อยู่ครับ ขอบคุณป้าหลายๆครับไปยังไงมายังไงจะมาอยู่พี่ โอ้ครับผม เอ้า อันเป็นแต่นั่งโดนยังได้มาสิว่ามีผู้มาอีกกุฏิพ่อ มาครับ อ่าโอเคครับผม
อ่า
อ่าเมื่อนี้
เอาแม่แม่ถ่ายขึ้นมาเลยครับอ่าคุณแม่ถ่ายขึ้นมาเลยเอาส่งต่อเลยครับอาจารย์ครับ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม
ฮะฮะ เอาท่านลุกท่านสิ
เพิ่นว่าใส่ตำล่ำน้ำแหม
โอ้สีล่ำอยู่บ่
ครับ
เอาโอเคครับ
นั่นเอาทั้งคน เอาทั้งขางห้องเลย ครับ
ครับ
เอาเพื่ออยากฟังเสียงตำล่ำว่าตำกลับขึ้นมาคือเก่าขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
ครับแมนพี่น้องอยากฟังเอาแค่นมาอาจารย์ให้ตำล่ำให้พี่น้องได้ฟัง
สาธุน้อม ปนมเนียบเหนือเสียง ให้ท่านที่เป็นแนวน้ำให้ลำคอยคือห้อยกลาง ศรัทธาฟังคำตานดุดน้ำทิพย์ฉลมทาน ชื่อวังนี่เจริญลือ ขออายุจิลังยืน บ่มีฝืนไฟเบื่อเพียงฟ้าบ่ลาลาย พระคุณแฟนเปรียบคือกินดอกไม้ คันบ้านเบ่งมาแล้งหอม มาขอสอสมสอนตอนพระไม้ บ่ไล่ลา เดินตามทางแฟนแฟนตั้งเห็นแฟนยัง ยังเคียซอย ปีติเติมบ่ลืมหอยจะลงลอยดูทุกแผ่นคุณแฟนได้เจอบ่วาง ตอนนี้เป็นความล่ำเรียนพระสุทนมโนรานะครับ ชาติที่ขอเอ้ยอ้างโอรสเพิ่นผู้มีสาแต่บ่มีคนหักมาอยู่เฮียงเคียงสอน ขาดคู่นอนเคียงล่างเคียงกายได้แป้งเป่า บ่มีเผยสิก้าวเบาได้ทนเศร้าอังบุลาง เป็นองค์ชายเจ้าฟ้า บ่มีค่าต้องทนหู เรื่องในวังบ่มีถูกไฟใดทั้งสิ้น หาสาวยินดีโดยแนมน้ำแม่แต่น้อย
อ่าบ่เป็นหยังครับ
อุเชียงกลางมีทอกอย บ่มีจอยได้นั่งสมเดนอ เออ เดนอนี้ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยนะครับผม โอ้ยตายภาษีไห้ดีได้นี่พ่อ
เอาเป็นยังดอกพี่น้องมาอีแม่มาพี่น้องมาให้ใจมื้อนี้ตั้มกับไกลบ้านตั้งใจมาหาพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
ครับ
ให้กับตั้มครับไม่เต็มร้อยแต่ใจเต็มร้อยอยากลองพี่น้องฟังอยากเล่าให้พี่น้องได้ฟังเนาะ
ครับผมอ่ะเอาพ่อดึงกันขึ้นพ่อ
เอาต่อครับอาจารย์ครับหนึ่งงานก่อนล่ำครับเอาหมอบไปพี่น้องบัดนี้
ครับ อ้าวอีกหนึ่งครับผมหนึ่งผลงานเพลงก่อนรับนะครับผม กุหลาบแดง กำลังอา กำลังบานที่อายส่ง ละมอบให้แม่ชมยง ดำรงความเออหลักไปอย่าไล่หลังบัดหาชม ละพี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อปัดย้ำไก่ เหมือนอาลายให้นางหวน ให้ส่งคืน อย่ารอ ตา เอา
ผ้าผ้าพี่น้องฟ้อน
ขอเสียงแน่เลย
ผ้าพี่น้องฟ้อนตัว
ครับเอาขอเสียง <laughs> แล้วก็ขอแดนเซอร์นานาเวทีน้ำแน่เด้อเต้นผู้เดียวว่าไหวได้ขายให้พอดีอยู่ สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา มันคงผ่อนคลาย ขอบคุณครับ โอ้ยนอนนึกว่าสิลืม ไก่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ชายจับน้องเจอชายจะถือดอกไม้มาให้ซื้อยังจิตจำจำที่เฮานั้นคุยกันเคยหวนหนต่างหักที่กิ่งลางนางจำได้อยู่แล้ววุ้นบวสาตุเคยคิดถึงวันนั้นแห่งไกหัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายมันเป็นกระต่ายหมายฉันก็ยอม ยอมเมื่อใดสลวนจะใดเสพละจองจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไปแม้มันจะไม่ถึงความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาสั่งเจ้าจงคืนมา คืนมาบ้านหลังเงินสอนความเก่าคะแนนหน้าเจ้าขันเจ้าอย่ารอให้คิดพ่อขนส่งเด้อนะให้คิดพ่อขนส่งเด้อนางเขาจะวางไว้ใช้ส่งคุณเด้อนอให้ส่งคืนเด้อนางน้องเอ๋ย ครับขอบคุณครับผม อ่ะ เอายาวๆกันต่อครับผมมาฟอดให้บ้างได้ฟอดเอา ฟอดที่ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วก็ จะ สักสิวาจังไดเนาะตื่นตันอีดีเด้ อ่ะเพิ่นบ่ลืมเฮาแม่พ่อ
ครับแมนเพิ่นฮัก
เพิ่นก็ยังจำได้สุผู้สุคนคือเก่า
คิดฮอด ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับผม เดี๋ยวเด้อผมเคยต้องค่อยๆนั่งเลย
ครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณคำอวยพรครับให้ตำหายเร็วๆสุขภาพแข็งแรงเร็วๆเด็กขึ้นมาลองมาเล่าพี่น้องได้เบิ่ง
ครับ ครับ
ครับพี่น้อง
อ่ะเป็นจังไดแน่เอาเบิ้งมือนี่แล้ว ตั้มต้องรัก <laughs> เสียงดีคือเก่าบ่โอ้ยยองเขาเจ้าของเลย
คือเก่าแล้วเนาะเพิ่นจำได้อยู่
โอ้ยเนาะ ยองเจ้าของคนนี้บัดเนี่ย
ครับ
ครับผมพี่น้องก็มีแต่ญาติพี่น้องเขาก็ไม่แต่เป็นหมอลองหมอลำเด้อันนี้คุณป้าก็ติดตามมาตลอดครับบ่เคยถิ่มบ่เคยปะ ล่ะครับผมอ่ะพ่อมันได้เสียเวลาหลายครับ
ครับผมครับกำแพงเอาเป็นว่าฝากลูกสลาพี่น้องคือเก่าตำตองหลักครับเอาไว้สำนีสุขภาพแข็งแรงดีขั้นเต็มร้อยขึ้นเวทีประถมเป็นพระเอกคือเก่าเนาะพี่น้องครับ
พ่อ เอาว่าเป็นพ่อพญาเตี๋ย
บอเป็นพระเอกคือเก่าละ
ขอบคุณครับผม สำหรับช่วงท้ายนี้นะครับผมตั้มก็ ไว้แค่นี้ฝากไว้แต่ความคิดว่าคิดฮอดพี่น้องคิดฮอดคุณพ่อคุณแม่ว่าว่าจะเป็นผู้หนุ่มผู้เฒ่านะครับผมขอฝากไว้คือเก่าหลอกกาให้ตั้มได้ยืนอยู่จุดนี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
เอาฝากไปเวลาผ้าจากอ่าโอเคครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเอาให้มีความสุขคำขึ้นนี้พี่น้องครับฝากลูกสลาพี่น้องคือเก่าตำตองรักเนาะเอาจังใดกะเป็นลูกเป็นเต่าพี่น้องคือเก่าสุขภาพแข็งแรงเต็มร้อยเมื่อไหร่บนเวทีนี้ต้อนรับพี่ตั้มเหมือนเดิมครับประถมบันเทิงศิลป์ครับส่งมอบความสุขให้พี่น้องต่อครับ รักสึงบึงแก่นนคร